วันนี้เอารถลูกสาวมาใช้ รถมันจะเล็ก มันก็เหมือน เขย่าโครงเคลงไม่ค่อยชัด วันนี้ฝนมันตก รถเขาอยู่หน้าบ้านเอามาใช้เลย ไปอีกอำเภอหนึ่งติดติดกัน ไปทำธุระ ตอนนี้ฝนก็กำลังตก ก็เลยถ่ายไม่ชัด สะพานข้างบนเป็นสะพาน รถลงมาจากทางด่วน แถบนี้รถ ทางด่วนมันจะอยู่ไม่ค่อยห่างกัน เบอร์หนึ่ง อันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง ข้างหน้าจะมีร้านเปิดใหม่ แมคโดนัลล์ ภาษาจีนเรียกว่าไม่ตั้งดาว อยู่เขตโฮลี เพิ่งเปิดไม่นานนี้เอง โรงเรียนนี้ เป็นโรงเรียนประถม ปีที่หนึ่งถึงปีที่หก ภาษาจีนเรียกว่า โฮลีโกเซียว ทางตรงไปนี้จะไปสถานีรถไฟ เขตโฮลี นี้เป็นโรงเรียนชั้นประถม วันนี้มา เขตโฮลี สมัยก่อนที่มาอยู่ไต้หวันก็มาอยู่แถบนี้ แต่มาช่วงหลังสิบกว่าปี ย้ายบ้านไปที่ไหว้ผู ที่นี่เป็นเขต อำเภอ บ้านก็จะเยอะหน่อย มาตลาดอีกที่หนึ่ง เราต้องซื้อกับข้าว ตลาดนี้ชื่อเน่ฝู นานไม่มีมาแล้ว ตอนนี้กำลังเอากลับบ้านแล้ว เมื่อตะกี้ที่ไปซื้อผักมา ผักที่นั่นจะถูกกว่าที่อื่น เลยซื้อมาเยอะเลย กินได้หลายวัน ฝนตกตกตอนเช้าต้องออกมาซื้อกับข้าวตลาดต้าเจีย ข้างๆเป็น รางรถไฟ ตอนเช้าไปตลาด กลับมาก็แวะโน่นแวะนี่ เป็นทางผ่าน วันนี้ขับรถลูกสาว ฝนมันตก ปกติจะ ใช้รถ พามาดูที่นี่ศาลเจ้าหรือวัด มีหลายลักษณะ จะดูแบบไหน ฝนมันตกหลายวัน ติดติดกันเลย อากาศก็ไม่ค่อยดีเลยถ่ายไม่ค่อยชัด ตลาดจะอยู่ด้านหน้าฝั่งทาง โน้น อีกข้างหนึ่งก็เป็นรางรถไฟ ที่นี่เป็น เขตต้าเจีย มาซื้อกับข้าวก็ตลาดต้าเจีย วันนี้มาทางเล็กๆ เป็นทางลัด มันก็จะเป็นทางที่จะชันหน่อย บ้านคนมันเยอะ ทางเล็กรถมันจะไม่ค่อยมี ทางใหญ่มันจะติดไฟเขียวไฟแดง ทางใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้ว ตอนนี้กำลังกลับบ้าน ทางใหญ่ ไฟเขียวไฟแดงเป็นแถวเลยไปหาซื้อเกี๊ยวสำเร็จเขาห่อเสร็จแล้วข้างใน เป็นหมูสับกับกะหล่ำปี ซื้อแล้วเอามาลวกเอง ทำไม่หมดก็เก็บใส่ช่องฟรีซแช่แข็งไปเลย